การเปิดเผยอาวุธลับในป่าฝนของไทย หนึ่ง บทนำ Opening เครื่องหมายตัวหนอน แปดสิบ คำ สวัสดีครับค่ะเพื่อนเพื่อนยินดีต้อนรับกลับไปสู่ช่องของเรา วันนี้เราจะพาคุณท่องเข้าสู่ ป่าเขตร้อนของไทย ป่าเขียวขจี มีเสียงนกร้องใบไม้ไหวและความลับที่ไม่เคยมีใครบอกคุณ นั่นคืออาวุธลับสุดพิเศษที่ถูกซ่อนอยู่ท่ามกลางต้นไม้สูง และเราอยู่ที่นี่เพื่อเปิดโปงอย่างเป็นทางการ อย่าลืมกดไลค์กดติดตามแล้วตามเรามาเลย ขีดขีดขีด สอง ฉากเปิด บรรยากาศป่า Setting the Scene เครื่องหมายตัวหนอน หนึ่งร้อย คำ ภาพเปิด หมอกลอยต่ำเหนือยอดใบไม้เสียงผีเสื้อบินข้ามท่ามกลางต้นไม้พันปีที่รกชัฏป่าเขตร้อนของภาคใต้ ไม่ว่าจะเป็นป่าพังงา ป่ากาญจนบุรีหรือป่าท่าล้อ เป็นแหล่งซ่อนของสรรพชีวิตอันหลากหลายและภูมิปัญญาที่ไม่ธรรมดาวันนี้เรากำลังตามมาหาสิ่งที่ไม่ธรรมดาจริงๆอาวุธลับของไทยที่ถูกใช้เพื่อความอยู่รอดความปลอดภัยหรือแม้กระทั่งพิธีกรรมหรือการล่าสัตว์ ขีดขีดขีด สาม การเปิดเผยอาวุธ สิ่งที่เราได้ค้นพบ รีเวลเครื่องหมายตัวหนอน สองร้อย คำ เราได้เดินป่าสำรวจชุมชนท้องถิ่นและค้นพบสิ่งที่น่าทึ่ง เครื่องมือดักจับสัตว์จากไม้ไผ่ ชาวป่าทำกับดักอันชาญฉลาดโดยใช้ไม้ไผ่ฉลุสลับดักล่างดินเมื่อสัตว์เดินผ่านเหยียบก็จะถูกดักทันที เต็มไปด้วยภูมิปัญญาการเอาตัวรอดดั้งเดิม ลูกยิงปืนหน้าไม้จากปลายไม้ติ้วหรือปลายไม้มังคุด อาวุธบ้านๆแต่ประสิทธิภาพสูงใช้ล่าสัตว์ขนาดเล็กได้อย่างแม่นยำ มองดูเรียบง่ายแต่โหดจริง ยาพื้นบ้านจากพืชพิษเพื่อกำจัดศัตรู เราพูดถึงพืชบางชนิดในป่าร้อนที่มีสารพิษอย่างอ่อน ใช้ทาใบกิ่งตัดเป็นชิ้นเล็กผสมกับสารธรรมชาติอื่นแล้วทาระหว่างรอยต่อของลูกศรหรือกระสุน เพื่อเพิ่มพลังทำลายล้าง แต่เป็นไปเพื่อป้องกันตัวอย่างชาญฉลาด ไม่ใช่ทำร้ายโดยไม่จำเป็น กรอบพื้นบ้านจากเปลือกไม้หรือใบบัวบก ในบางหมู่บ้านพวกเขารวบรวมใบไม้หนาหรือเปลือกไม้เหนียวมาประดิษฐ์เป็นเกราะหรือเสื้อคลุมเพื่อป้องกันความชื้น ขีดข่วนหรือแม้แต่พิษจากพืชบางชนิด เราไม่ได้พูดถึงอาวุธสมัยใหม่แต่คือ อาวุธลับที่ช่างน่าทึ่งในความเรียบง่าย และบ่งบอกถึงภูมิปัญญาไทยที่เก่าแก่และหลากหลาย ขีดขีดขีด สี่ จุดเด่น ไฮไลท์เครื่องหมายตัวหนอน หนึ่งร้อย คำ อาวุธลับจุดเด่น ดักไม้ไผ่ทนทานผลิตง่ายใช้ซ้ำได้ หน้าไม้ไม้ท้องถิ่นตั้งเป้าแม่นใช้ทรัพยากรท้องถิ่นได้ สารพิษจากพืชประสิทธิภาพสูงแต่ปลอดภัยถ้าใช้น้อย กรอดจากใบไม้เบาย่อยสลายได้ไม่กัดกร่อนผิวหนัง ขีดขีดขีด ห้า การเชื่อมโยงวัฒนธรรมและปริศนา Cultural Connection เครื่องหมายตัวหนอน แปดสิบ คำ ภูมิปัญญาประจำถิ่นเหล่านี้ไม่ใช่เพียงเครื่องมือ แต่เป็นเรื่องราวที่เชื่อมโยงผู้คนกับป่า ผ่านพิธีกรรมประเพณีและการอยู่ร่วมกับธรรมชาติอย่างสมดุล ลองนึกถึงตำนานที่เล่าผ่านรุ่นสู่รุ่นที่มีป่าร้อยพัน ใบไม้เสียงสัตว์ และคนที่รู้จักใช้สิ่งเหล่านั้นเพื่อปกป้องบ้านของตน ขีดขีดขีด หก สรุปและเรียกร้องให้ดูต่อ closing เครื่องหมายตัวหนอน สี่สิบ คำ และนี่คือ จังเกิ้งเก้บีดไทย Secret Weapon กะอิงกิชา อาวุธลับในป่าของไทย ที่ซ่อนอยู่ในชีวิตประจำวันและวัฒนธรรม ป่าที่เราเห็นเป็นสีเขียวยังมีเรื่องราวที่ไร้เสียงซ่อนอยู่ อย่าลืมกดติดตามเพื่อเปิดโปงเรื่องราวลับถัดไป แล้วเจอกันในคลิปหน้า